สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหยงจะพามาเดินงานของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ เป็นการรวมธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจนะคะได้ข่าวว่ามันเป็น แบรนด์ที่ใหญ่นะคะ แล้วก็รวบรวมเอาไว้มากที่สุดนะคะ เป็นแบรนด์ที่คัดเลือกมาโดยธนาคารไทยพาณิชย์นะคะว่ามีมาตรฐานนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับพี่สาวด้วย สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวในงานมีอะไรน่าสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นต้องแจ้งว่าหยงไม่ได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับการอัดเสียงมานะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำคลิปเลยจริงๆ แต่ว่าไหนๆมาแล้วก็อยากจะอัดมาให้เพื่อนๆชมกัน ถ้าเสียงมีปัญหายังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ หรือบางครั้งโยอาจจะมีการตะเบงเสียงนะคะ เพื่อให้เสียงเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็ในจุดที่ไม่ได้ยินนะคะหยงก็จะใส่คำบรรยายเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ ยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งานของ SCB Franchise Day นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับบูธของชาวดอยคอฟฟี่นะคะ เดี๋ยวสวัสดีคุณน้องก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้คุณน้องช่วยอธิบายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดการเปิดร้านนะคะ ว่าจะต้องแบบมีงบลงทุนเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ ได้ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแฟรนไชส์ของชาวดอย
ตอนนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะทางภาคใต้เนี่ยของเราเปิดทุกเดือนเลยค่ะ
เปิดทุกเดือนเลยก็คือถ้าใครอยากจะส่งใบสมัครก็จะต้องรอคิวนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราจะเข้าไปดูแลทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะแล้วเหมือนกับว่าถ้าเราต้องการจะแบบเริ่มธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่คะ
คือเบื้องต้นนะคะการลงทุนชาวดอยณปัจจุบันเนี่ยนะคะเราพิจารณาหลาย ๆ ส่วน อันดับแรกเลยก็คือต้องเป็น location ก่อนให้นำ location เข้ามาเสนอทีมชาวดอยนะคะว่า location ของคุณเนี่ยเป็นที่น่าสนใจไหมเป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มไหน มีชาวดอยเดิมอยู่ในบริเวณนั้นไหมเพื่อเราจะได้นำกลับมาพิจารณา ส่วนในเรื่องของการลงทุนนะคะการลงทุนปัจจุบันจะมีอยู่ 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือส่วนอุปกรณ์ชุดธุรกิจแฟรนไชส์ชาวดอยค่ะ ปัจจุบันถ้าเป็น full option เลยจะอยู่ที่ 500,000 บาทค่ะ ตัวนี้ก็คือจะมีชาวดอย Coffee and Bubble Tea แล้วก็จะมีตัว
ตัวนี้นะคะ
slow bar ด้วยค่ะ
คือได้ครบ
ต้องเรียนก่อนว่าชาวดอยปัจจุบันเราเพิ่ม slow bar เข้ามาก็คือจะเป็นกาแฟทางเลือกใหม่ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้นำไปเสนอให้กับลูกค้าหน้าร้าน ก็คือจะเป็นพวกกาแฟ cold brew กาแฟ drip ค่ะ เราจะโชว์ drip ให้กับลูกค้าหน้าร้านได้เห็นกันเลยค่ะ คือปัจจุบัน ในอดีตเราจะมีเป็น speed bar ก็คือตัวเดิมที่เรามีอยู่แล้วเป็นเครื่อง machine นะคะ เราก็เพิ่มทางเลือกตรง slow bar เข้ามา
เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยไหมคะว่ามันจะต้องเป็นยังไงบ้างตัว slow bar เนาะก็จะเป็นลักษณะแบบ เนี่ยค่ะ มีเครื่องบดแล้วก็บดเมล็ดกาแฟสดให้เลย เรากลายเป็นหยงพูดแล้ว <laughs> แล้วก็เนี่ยค่ะเราก็จะโชว์ drip อย่างนี้เลยนะคะ ก็เมื่อกี้เราพูดเกี่ยวกับส่วนของส่วนแรกไปแล้วนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมายังมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญเหมือนกัน
ก็คือในส่วนของออกแบบตกแต่งค่ะก็คือส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
interior ของชาวดอยจะเข้ามาดูแลเรื่องการออกแบบร้านให้
ใช่ ก็จะเป็นส่วนที่เป็น
โดยผู้ประกอบการจะต้องนำเสนอพื้นที่เข้ามานะคะว่าพื้นที่ที่ผู้ประกอบการมีเป็นพื้นที่แบบไหนเช่นพื้นที่ดินเปล่าพื้นที่โล่งๆเราก็มีแบบที่เป็น standalone ให้
อันนี้คือส่วน
ซึ่งจะมีอาคารแบบอาคารสำเร็จรูปให้อยู่แล้วนะคะเป็น S M L แล้วก็ Premium แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่มีอาคารอยู่แล้วเช่นผู้ประกอบการได้สร้างร้านกาแฟในฝันของตัวเองขึ้นมาร้านหนึ่งก็นำเสนอแบบตรงนี้ค่ะนำเสนอร้านตรงนี้มาให้ชาวดอยชาวดอยก็จะมา ดูว่าภายในเราก็จะเข้ามาออกแบบภายในให้มันสอดคล้องกับความเป็นชาวดอยอะค่ะในความเป็นแฟรนไชส์เราก็จะคงต้องมีอยู่แล้วเราก็จะเข้ามาออกแบบตรงนั้นพร้อมกับเงื่อนไขหลักของชาวดอยณปัจจุบันคือจะต้องให้ผู้รับเหมาของชาวดอยเข้าเป็นคนไปออกตกแต่งภายในให้ทั้งหมด ค่ะตรงนี้มันจะมีค่าออกแบบอยู่ที่แม็กซิมัมอยู่ 50,000 บาท ค่ะแล้วก็ส่วนการตกแต่งภายในเนี่ยค่ะมันก็ขึ้นอยู่ขนาดพื้นที่อันนี้ก็คือต้องมาคุยกันว่าแบบเป็นแบบไหน ถ้าสมมติกรณีที่มีโครงสร้างอยู่แล้วการออกแบบการตกแต่งภายในตารางเมตรหนึ่งคร่าวๆอยู่ที่ 20,000 ถึง 25,000 อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับรูปแบบที่ออกมานะคะ ค่ะ
ก็เป็นประมาณนี้
หลังจากนั้นส่วนที่3พอออกแบบตกแต่งเสร็จแล้วก็จะมีส่วนของเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวก็เป็นเรื่องของโต๊ะเก้าอี้แอร์ค่ะอันนี้โต๊ะเก้าอี้เนี่ยมันจะอยู่ในแบบอยู่ตั้งแต่แรกแล้วก็จะมีซัพพลายเออร์เสนอราคาเข้าไป ตามขนาดพื้นที่ที่ในรูปแบบอะค่ะส่วนแอร์ผู้ประกอบการสามารถติดตั้งได้เลยเพราะมันจะง่ายต่อการหลังการขายนะคะพอเวลาคุณติดตั้งเสร็จแล้วการดูแลต่อไปก็จะได้ดีลตรงกับทางแอร์ได้เลย
อืม
ก็การลงทุนก็จะมีใน3ส่วนหลักๆเนี่ยค่ะ
ส่วนตัวหยงเองเปิดร้านกาแฟชาวดอยมา2สาขานะคะ เรียกได้ว่างบประมาณลงทุนเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500,000 บาทขึ้นอยู่กับขนาดนะคะ ซึ่งของหยงเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ล้านบาท ส่วน margin เนี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 15-20% ค่ะ หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะยังไงขอบคุณคุณน้องมากเลยนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อที่ทางชาวดอยได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
<laughs> ต่อมาเรามาที่เขียงนะคะ แบรนด์เขียง เนาะในเครือของเซนนะคะ
อ๋อค่ะจะอยู่ประมาณ 15-20%
15-20% อันนี้คือหักพวกค่าดำเนินการหรือยังคะ
หักแล้วค่ะ
หักแล้ว แล้วก็แฟรนไชส์ฟรีพวกนี้อะคะ
หักแล้วค่ะ
หักหมดแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ 15-20% โอเค อันนี้เป็นรายละเอียด เท่ากันทั้งตัวตำมั่วแล้วก็ตัวเขียงไหมคะ ประมาณนี้ ก็ทั่วไปนะคะเรททั่วไป เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพยายามหาตัวที่เป็นงบประมาณการลงทุนนะคะ ไม่แน่ใจว่าพี่สาวเขาถามหรือยังงบประมาณต้องมีงบประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณการลงทุนนะคะ ถ้าไซส์ปกติก็จะอยู่ประมาณรวมเบ็ดเสร็จเลยอยู่ประมาณ2 ล้านค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์พิเศษตอนนี้เรามีเป็นเขียงไซส์รถเข็น
ค่ะ
รถเข็นจะอยู่เบ็ดเสร็จประมาณ1 ล้านบาท900,000ถึง1 ล้านบาท
อ๋อเป็นไซส์รถเข็นรถเข็นคือเป็นแบบเป็น
ใช่
prop ใช่ไหมคะไม่ใช่แบบว่า
เป็นรถ
เขียนได้จริง
เข็นไปด้วยจริง
เข็น อ๋อไม่เข็นค่ะจอดอยู่กับที่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> เป็น prop ใช่ไหมคะอ๋อเป็นไซส์แบบนู้น โอเคแล้วก็เมื่อกี้พอดีแอบเห็นตัวที่เป็นแบบแผนสนับสนุนทางการเงินก็คือว่ามี
ค่ะเราดิวกับธนาคารด้วยค่ะก็คือ100%ค่ะ100%
ธนาคารที่เขา ดีลไว้ให้ 100%นะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือต้องรอให้ทางแบรนด์อนุมัติก่อนใช่ไหมคะก็คือถึงจะได้
อืม โอเค
ก็จะบอกหมดเลยว่าในราคาเท่านี้ลูกค้าจะได้รับเครื่องจักร
เป็น ของ Otteri นะคะเป็นแบบสะดวกซักนะคะ
ไปโลลูกค้าได้กี่ตัวอบได้กี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าราคานี้ไม่รวมตกแต่งนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะขั้นต่ำอยู่ที่40ตารางเมตรค่ะถ้าลูกค้าจะเปิดไซส์ M อย่างเงี้ยอย่างจริงๆเราลงไปก่อนเท่าที่มีแล้วก็ถ้าอยากสมมติลูกค้าอยาก up เพิ่มอ่ะก็ลงเพิ่มก็ได้
แต่มันก็ต้องดูพื้นที่นะตอนนั้นด้วยว่ามันมีเหลือ
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ เราสามารถล็อกพื้นที่ตรงนั้นไว้ได้แบบเหมือนเครื่องสมมติเครื่องจะลงสักสี่เครื่องแต่ลูกค้าอ่ะมีเงินเท่านี้ลงสามเครื่องให้ก่อนเราพอเงินมันกลับมาอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าค่อยเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะใช่
อืม
เนาะนี้ก็คือมี2แบบนะคะมีเป็นเครื่องจากจีนกับเครื่องจากอเมริกานะคะ
ราคาซักเริ่มต้น40 บาท ใช่ลูกค้าเคยไปใช้งานไหมคะ
เคยค่ะเคยแต่อยากรู้เหมือนกันว่าแบบต่อรอบนี้เหมือนเราจะได้
ใช่
Margin เท่าไหร่อะไรอย่างงี้
margin เท่าไหร่
ต่อรอบเราได้ margin เท่าไหร่อะ
ค่ะ
เวลาเราซัก
เวลาเราซักอะค่ะก็คือเราเริ่มต้นนะคะหยอด40
ต่อรอบ
บาทค่ะใช่
อ่าฮะ
อือฮึ
ใช่แล้วเหมือนกับ
ต้นทุนใช่ไหมคะ
ใช่ๆต้นทุน
ต้นทุนนะคะจะอยู่ที่20%ของตัวอันเนี้ยค่ะเริ่มต้น40 50 60อะค่ะก็คือต้นทุนจะอยู่ที่20%ค่ะ ใช
20%
่
ต้นทุน20%ก็คือ margin 80
อ่ะใช่
ในเบื้องต้นใช่ไหมคะอันนี้คือเป็นต้นทุนคือค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างงี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ต้นอ่า ใช่ค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต้นทุนแปรผันค่ะ
อ๋อ ก็คือต่อรอบจะอยู่ที่ 80
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเครื่องนี้คือซื้อก็คือเป็นของเราเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
สัญญามันกี่ปีอะคะ
สัญญาแฟรนไชส์3 ปีค่ะ
3 ปี
แล้วคือถ้าสมมุติจะต้องต่อหรืออะไรคือวัดจากอะไรบ้างคะที่จะแบบ ให้ต่อสัญญาหรือว่า
อ๋อเราจะดูเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะคะแบบ ลูกค้าว่าตลอดเวลาที่เป็นแฟรนไชส์กับเรามาค่ะว่าแบบเป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าดูแลร้านดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่ ใช่จะดูเป็นคุณสมบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าสนใจที่จะต่ออย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็จะมีเนี่ยค่ะก้อนด้านนี้จะเป็นก้อนที่เป็นต่อแฟรนไชส์ใช่ค่ะแต่ก็เราก็จะแยกเป็นไซส์เอา
สำหรับต่อใช่ไหมคะ อื Royalty fee ตรงนี้มันจะอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
Royalty fee ก็เนี่ยค่ะเป็นถ้าเป็นปีที่4ค่ะสมมุติถ้าเราลงเป็นไซซ์ M ใช่ไหมคะแล้วก็จ่ายตัวเนี้ยค่ะต่อปีค่ะ
อ๋อคือเป็นคิดเป็นปี
เป็น 80,000
แล้ว
เลย
ใช่ใช่ค่ะคิดเป็นปีค่ะ
อ๋อเป็น fix ใช่ไหมคะ
มีราคา
แต่ว่าสัญญามัน3
ใช่ค่ะ
ปีใช่ไหมคะแต่ว่าปีละใช่ไหมคะอันนี้คือจ่ายปีละเท่านี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นปีที่4ค่ะถ้าในตัวของ3ปีอะค่ะก็คือก้อนนี้แล้วค่ะรวมหมดแล้ว
อ๋อคือมันอยู่ในนี้แล้วหลังจากนี้ก็คือไม่ต้องจ่ายจนกว่าจะต่อสัญญา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เครื่องมัน
ใช่ไหมคะที่จะยื่นแบงค์ใช่ไหมคะ
แล้วแต่เราเลือกเหรอคะหรือว่าอันไหนมันดีกว่าหรือเปล่าคะเพราะว่าราคามันก็
เรา จะต้องส่งเอกสารที่มีสัญญาเช่าตึกแบงค์เขาถึงจะยอมรับเพราะว่ามันเป็นลูกค้าที่มีประสิทธิภาพ
ราคาจะต่างกันค่ะ ก็คือแล้วแต่แบบว่า ลูกค้าค่ะชอบทรงแบบไหนหรือว่าแบบ
เช่าก่อนอยู่แล้วค่ะเรา
ดีไซน์ไม่เหมือนกันประมาณ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะดีไซน์ไม่เหมือนกันแล้วก็การรับประกันเขาค่ะของตัวของอเมริกาเขาจะรับประกัน3ปีแต่ของตัวของ
นั้นใช่ไหมคะ
Oasis นำเข้าจากจีนค่ะเขาจะรับประกัน2ปี
อ๋อแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเครื่องมันมีปัญหาอย่างนี้จะมีเจ้าหน้าที่อะไรเข้าไปดูให้ไหมคะ
มี ใช่ค่ะก็จะสามารถเรียกช่าง service ตอนนี้
ก็คือตอนถ้าสมมุติว่าเราจะลงเนี่ยก็คือจะมียอดนี้กับยอดนี้
ใช
ไม่รวม่ก่อสร้าง
ใช่ค่ะไม่รวมก่อสร้างใช่ค่ะ
ก่อสร้างต่างหากอีกทีนึง ออกแบบก็คือทางที่นี่ทาง Otteri ออกแบบให้เลย
เราจะมีใช่ค่ะเราจะมีการออกแบบให้แต่ว่าจะไม่ได้รวมของอันอย่างที่บอกใช่ค่ะไม่รวมของตัวค่าก่อสร้าง
ค่ะ อันนี้เป็นตัวแบรนด์ของ Milk Land นะคะไทยเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะคะ
เขาฟิกไหมคะว่าจังหวัดละสาขาหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ครับแล้วแต่พื้นที่ด้วยเช่นอำเภอที่เป็นอำเภอเล็กๆอะฮะหรือว่าจังหวัดที่เป็นจังหวัดเล็กก็เราก็ขอเป็นร้านเดียวถ้าอย่างหาดใหญ่หรือเมืองใหญ่ๆเงี้ย
แล้วแต่พื้นที่ ค่ะ
รัศมี5 กิโล ถ้าไม่เกิน5ถ้าเกิน5 กิโลสามารถเปิดได้เลยครับ
แล้วมันมีงบประมาณลงทุนอะไรเท่าไหร่
2 ล้านนี่
นี่ครับ
ดูอยู่เลย
นี่เลยนี่เลยก็ได้ครับ
SML
ใช่ครับมีไซส์อยู่ มันอยู่ที่พื้นที่พื้นที่ใหญ่พื้นที่เล็กอะไรเงี้ยครับ
ค่าก่อสร้าง
ใช่ครับ
ก็คือทางแบรนด์เป็นคนสร้างให้อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่เรามีผู้รับเหมา
แต่ถ้าเรามีพื้นที่เป็นที่ทางรับเหมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็จริงๆอาจจะต้องขออนุญาตเป็นทางเราหาผู้รับเหมา
ก็ยังเป็นของ
ต้องเป็นทางเราอยู่ดีใช่ไหม
ให้ก่อนณตอนนี้ใช่
แบรนด์อย่างเดียว
เพราะเป็นข้อกำหนดจากอสคครับเขากำหนดว่าให้ใช้ผู้รับเหมาที่ได้รับเลือกจากอสคเท่านั้น
1.2 ล้านเลยเหรอคะเริ่มต้น
ใช่ครับ
1.2 ล้านคือแบบเฉพาะ
มันเหมือนซื้อกับไม่มี
อันนี้รวมค่าก่อสร้างแล้วยังคะรวมหมดแล้ว
รวมแล้วรวมแล้วแต่ว่าค่าก่อสร้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ที่จริงๆเลยนะฮะอย่างพื้นที่ใหญ่หรือใช้ material ที่ณพื้นที่ตรงนั้นจะอาจต้องนำเข้ามาต้องเสียค่า ก่อสร้างเพิ่มขึ้นนิดนึงอย่างไซส์ S เนี่ยฮะเคยแพงสุดอยู่ที่1.7 ล้าน
ค่ะ แล้วเหมือน margin มันอยู่ที่เท่าไหร่อะคะตัว
margin ต่อแก้วเครื่องดื่มอยู่ที่ประมาณ60-65%
อืมต้น
ในแก้วนั้นนะฮะ GP ยังไม่รวมค่าเช่ายังไม่รวมค่าบาริสต้าอยู่ที่ประมาณ
อืม แค่ต้นทุนวัตถุดิบตัวนั้นอย่างเดียว
ใช่ครับ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ
60
35%
35%
ต่อแก้วนะครับ35-40%บางเมนู40
แต่มันก็แล้วแต่บางเมนูด้วยเพราะว่า
ใช่ ใช่ครับ
มันมีเมนูอะไรบ้างคะ
มันไม่เท่ากัน
ก็หลักๆที่ขายดีเป็นนมปั่นนมสดเย็นนมสดปั่น
ส่วนใหญ่เป็นนม ส่วนใหญ่ทำเลที่ขายดีจะเป็นแบบมหาลัยโรงเรียนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อะไรเงี้ยครับ มาใช่ครับสถานศึกษาออฟฟิศบิลดิง
ถ้าเทียบกับห้าง
ที่ท่องเที่ยว
ห้างไม่
ห้างตอนนี้แย่ ห้างตอนนี้นะฮะ เมื่อก่อนห้างดีแต่ช่วงโควิดมาห้างไม่แนะนำเลย สถานที่ท่องเที่ยวก็ยังไม่แนะนำแต่ว่าจะเป็น สถานศึกษาหรือว่า office building นะครับที่เขามีต้องทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขายดี
คือเหมือนเจ้าหน้าที่จะต้องไป survey ก่อนด้วยใช่ไหมคะว่าได้ไหม
ใช่ครับใช่ใช่คุณลูกค้าเป็นคนหาทำเลมาแล้วทีมของเราครับจะไปช่วยลูกค้าตัดสินใจว่าพื้นที่นี้เหมาะสมที่จะลงทุนหรือเปล่า ด้วย
อืม
แต่ว่าจะมีลูกค้าบางคนที่เป็นที่ของเขาเองเขาก็จะไม่ซีเรียสที่จะแบบไม่เป็นไรบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ได้
อืม
แล้วตัวเองพอรู้ยอดขายไหมคะว่าเดือนหนึ่งยอดขาย
ยอดขายจริงๆเรากำหนดไว้ให้ว่ายอดขายต่อวันต้องมากกว่า200แก้วขึ้นไป ลูกค้าถึงจะคืนทุนเร็ว
คือถึงเลยประมาณ3 ปีอ่ะ
ประมาณ2 ปีครึ่งถึง3 ปีถ้ายอดขายประมาณ200แก้วบวกๆนะฮะก็จะคืนทุนประมาณไม่เกิน3 ปี แต่ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยลูกค้าอาจจะต้อง
ก็จะยาวไปอีกนิดนึง
เหนื่อยนิดนึงใช่ครับผม
5 ปี อ๋อมี royalty free กับ marketing ด้วย
ใช่ครับ
เก็บ